ตอนคิ้วต่ำๆมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ แต่พอเราไปยกปุ๊บอะ
มันชัดเลย
มันจะเห็นเลยว่าไอ้นี่ไม่ตาไม่ธรรมชาติแบบน้ำลดต่อผุดอะ
ค่ะ ค่ะชั้นตามันไม่เท่ากันค่ะ
อืมอืมมันเหมือนย่นย่นเป็นหลายชั้นเนาะใช่ไหมสามชั้นอยู่ข้างดีนิดนึงโอเคอย่างเงี้ยหัวตาไม่เปิดโอเคเนาะจริงๆไม่ต้องเปิดก็ได้เนาะประมาณเนี้ยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นกระดูก
ค่ะ
กระดูกเราเนี่ยเบ้าอยู่ตรงนี้ละ
ค่ะ
แต่อย่างเงี้ยบอกว่ามันเริ่มไม่ค่อยแล้วอะเออใช่ไหม
ค่ะ มันเลิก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 
ใช่ใช่
เอาแบบ
เนาะธรรมชาติเนาะ
ค่ะหนังตามันจะ พับลงมาอีกไหมคะ
คือระยะคิ้วเราค่อนข้างแคบ เวลาอายุมากขึ้นหนังตามันก็ตกลงอยู่แล้วแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ทำที่ตา
อยู่แล้ว
เราเราทำให้พอดี แต่ว่าชั้นตาธรรมชาติ อีกหน่อยถ้ามันตกอะเวลาคิ้วต่ำๆอะการไปยกคิ้วอะมันจะตอบโจทย์กว่า
อ๋อ
สวยอยู่แล้วอะคิดว่าทำธรรมชาติก็พอ
อืม
<laughs> เดี๋ยวปรับกล้ามเนื้อตานิดนึงมันก็จะโตขึ้นมาอีกนิดนึงมันบอกว่ามันก็ดูแบบมันก็ดูสวยแล้วอาจจะไม่ต้องเน้นชั้นตาที่ใหญ่มาก
ทำทีเดียวเราสวย
สวยเลยใช่ไหมเอ้ยจริงๆถ้าตาแค่นี้หมอว่าสวยแล้วนะ
ค่ะ <laughs>
เมื่อกี้หมอว่าก็สวยแล้ว